<laughs> เป็นตากล้อง
บ่ให้แม่ไปนำกะเบิ่งแน่ตีนน่ะ
แม่บ่ใส่เกิบ
แนวเกิบบ่มี
อยู่นี่ก็ได้ อันนั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายเอง
เอื้อยมึงไป
งาม
อ่อนได้เนาะน้ำ
ถ้าบอกค่ะเขาถ้าบอกงามว่าไก่ลงเขี่ยเขา
ไล่เนี่ยนะเชื่อว่าซะ
เชอะเชอะ สบายดีเด้อพี่น้องจ้าทักทายสบายดีเด้อจ้ามื้อนี้ เดินทางมาพาน่ะ มานำน้องตะวันพี่น้องน้องตะวันมายามมาบ้านอันปู่ย่า
ตะวันมาบ้านย่า
บ้านโพนทันพี่น้องเมืองไชภูทองเฮานี่แหละ
เบิ่งเขาเรางามแต่แท้
และอันสิมาอันนั้นมากราบมาไหว้อันพระธาตุโพน เลยมากายมาพี่น้องอันนี้จะเป็นบ้านโพนทัน บ้านโพนทันแม่นเพิ่นมีอันชลประทานอันบ่แม่นเอิ้นอีหยังแม่อ่างเก็บน้ำเนาะมีอัน เลยเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงพี่น้อง เขาไม่ใช่บ่งามเถอะ ออนซอนบ้านเขาเจ้ามันนาทามนาน้ำเนาะ
หน้าคักหน้าเนี่ย
แล้วเขาเจ้าก็มีอัน
เนี่ยให้นี่นะเนี่ยงามนี่นะให้เทิงนี่
แหล่งอันนั้น มีอันบ่อนอันเก็บน้ำหั้นนะ เขาเจ้าก็เฮ็ดนาแซงทั่วเบิดที่มื้อนี้เนาะ บัดค่าเมื่อเฮาจังสิเมื่อแว่บ้านโพนพี่น้อง พาน้องตะวันมายามปู่ยามย่าเพิ่นก่อนมื้อนี้ก็บรรยากาศก็บ่ลมบ่หนาวปานใดพี่น้อง ใครแน่ใครกว่าแต่ละมื้ออยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะชมเขานาแซงงามงาม มื้อนี้งัวบ่กิน
เออก็สิงัวไก่บ่หั่นแหละ
ไก่ตอดมา ใส่อีแม่แก้วเป็นตากล้องให้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิพาชมเขา
เอาใส่ปุ๋ยเด้อสิเนาะผัก
เขางามงาม โอ้ ทางนะ แม่ใหญ่กับหลานมากัน พี่น้อง เขานาแซงนาหว่านเพิ่นหว่านเอาเด้อพี่น้องบ่ได้ดำบ่ได้ดำแล้วก็บ่ได้หยอดจะเป็นนาหว่านจ้า แต่ว่างามแฮง แม่นเออ เปื้อนลูกเปื้อนทาหั่นแหละ งามกว่าเขานาปีอีกพี่น้องหน้านี่นะ เราเฮ็ดได้เขาเป็นร้อยกว่าสอบผู้ใดนี่ ทาหันเลยลูกมันมาบ่ได้ค่ะขี้ตม งามจังเลย หญ้าก็บ่มี เดี๋ยวตอนนั้นขากลับขึ้นไปยังสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อัน เขาเจ้าเอิ้นว่าอีหยังพายบ่ อ่างเก็บน้ำบ่พี่น้อง <laughs> น้ำเขาเจ้าเลยน้ำคำ น้ำงาม นาเรา เราก็ดูดเป็นไฮ่ใหญ่เบิด มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ แม่นเบิดพี่น้องผู้ เขาเจ้าเฮ็ดเบิดบ้าน เบิดทีปเบิดท่งเลย คักแฮง งามอีหลีอะหลอนี่ เฮ็ดนาทุกมื้อนี้ก็สำบาย บ่ได้ดำ บาง แล้วก็บ่ได้เกี่ยวเองพร้อม รถเกี่ยวแล้วก็ขายเลย บ้านเขาเจ้านะ แต่ว่าบ้านดาวยังมีแบบดำ มีเกี่ยวเองอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมากม่วง ต้นหมากม่วงย่าน้องตะวัน มาเลย นาไฮ่บักใหญ่ ฝายเก็บน้ำแม่นสิอยู่เทิงพู้นพี่น้อง น่ะ บ่อนเขาเจ้าปล่อยน้ำลงมา น้องมะนาวก็มานำ สวัสดีป้าลุงเร็ว ว้าย น้ำมันไหลลง <laughs> มากับแม่บางเอื้อยปานีพี่น้อง ป้าเพิ่นพามา พาน้องตะวัน น้องตะวันแม่นสิเป็นหลานชาย เป็นลูกของน้องสาวเอื้อยปานี วันจันทร์ ตลาดบ้านเฮา เด็กๆ ตะวัน คนหล่อ เมืออยู่บ่มื้อนี้นะ อยู่นำแม่ใหญ่เด้อ บ่ให้เมือนำได๋ หมอ <laughs> ไปเบิ่งหมากม่วง โต แล้วมาเป็นแต่หัวปีคักแท้
โอ้ย ความจำข่อยลบให้แน่ แล้วมาถ่ายต่อ
พี่น้องป้องปาย
ตอนนี้มาฮอดบ้านโพนทันแล้วพี่น้อง ในหมากม่วง
อ๋อ พี่น้อง เฮาสิมาปุ้นหมากม่วงแม่ใหญ่
ไอ้แท้ๆ ขึ้นไปยัง มะกอกก็มี เห็นแล้วมะกอกนี่
เฮาสิมาปุ้นหมากม่วงพี่น้อง <laughs> ป้า โอ้นี่ ดกดก เปรี้ยว มื้อนี้พี่น้อง <coughs> น้ำหนองเรา แม่นหยัง อุดมสมบูรณ์แฮงพี่น้อง มะม่วงต้นนั้นก็กำลังจ่อหมากคือกัน อันนี้หมากงิ้ว
พาตะวันมาหาแม่ใหญ่ หาหญ้าหา
หาย่า หาปู่ หาย่า คุณปู่บ่อยู่ซ้ำ <laughs> อยู่แต่คุณย่า
แต่เช้า ปู่ไปตั้งแต่เช้า
เออ โอ้ย หมากม่วงซะบักคูณแท้ เออ มื้อนี้ นี่นะ โตนี้ก็ได้ พู้น ทางนั้นก็เต็มอยู่ ลาวอยู่นาพี่น้องเป็นประจำเลย อยู่ไฮ่อยู่นา อันนี้เครือหยัง ลาวปลูกหยังอันนี้ ปลูกหมากพริก หมากพริกในคันหนองลาวคือมางามแท้พี่น้อง มาเป็นผู้ประสบภัย <laughs> อ้ายวางเพิ่นเอารถลงมา ทางผัดฮ่อมๆหั้นนะ เอ้า เบิ่งเด้อ ทางลงมาพู้นพี่น้อง เช้านี้เกือบแม่นโง่บ่ได้ อ้าว ทางนั้นกะเจ๊ปานีกะเป็นคนโบกรถ <laughs> เอ้า เฒ่า เอ้า ตอนเข้ามาน่ะเกือบแม่นเข้ามาบ่ได้พี่น้อง มาคาในนี้แหละ โอเค ตีนโตนี้สิหวิดบ่
ถอยโยก โยกหลังอีกบาดนึง ถอยหลัง เอาปืนอันเจ้าเบิ่งทางหลังให้แน่
หวิดอยู่เฮาว่า คะแนนอย่าหักอีกตีนนี่นะ เบิ่งแน่ ทางนะ ป่าใหญ่บ้วน ป่าใหญ่บ้อน
เบิ่งไปไส โอเค โอเค หวิด หวิด เออ เออ
หวิด หวิดไปเลย เออ โอเค โอเค ไปเลย ไปเลย
เจ้าหยับมาทางนี้หน่อยนึง โอเค
โอ้ย ตะกี้ว่าสิจอดไว้อยู่เทิง เพิ่นละว่ารถลาวก็ลงมาได้อยู่ แต่ว่าตะกี้มันบ่ได้โยดเด้ อันนี้ตาพังมันโยด <laughs> เกือบแม่นบ่ได้เมือพี่น้อง <laughs> เกือบแม่นเมือบ่ได้ ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ใหญ่ต่อยหมากม่วง ลาวต่อยหมากม่วงให้ ป๊าด ทำสิกิน
แขนกะเยิงไว้อยู่ แขนกะได้
เอ้ย เยิงใส่แขนค้ำ
ใส่แขนค้ำ
แขนค้ำกะเยิงไว้
หมากม่วงปุ้ม หมากม่วงต้นพี่น้องเอ้ย
มีคือกันพู้น
ม่วงต้นจ้า อิ้ว นี่แหละพี่น้อง
ขาขึ้นนะ เขาบ่ได้เร่ง
โตเป็นใหม่ อ้าว แมงม่า ดกกะดกแท้ๆเนาะ โอ้ <laughs> น้องเทพไทย